สวัสดีครับ สวัสดีสหายสปอยก่อนเตะทุกช่องทางเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผลงานหน้าช่องของเราเมื่อวานที่เรียกว่าคัดไว้ให้ หก คู่เน้นๆเนี่ยต้องบอกว่าสดชื่นเลยทีเดียวนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆเมื่อวานด้วยนะครับสำหรับใครที่ตามหน้าช่องมาเมื่อวานนะครับนะก็สำหรับคู่ที่แรกเนี่ยโปโตซานี่เนี่ยจบ สองสอง นะครับก็ให้ลองโปโตซานี่ไปเนี่ยก็สดชื่นเลยทีเดียวนะครับส่วนเซฟซี่นะก็เบียดชนะยูทีอาร์ไปได้ หนึ่งศูนย์ ก็สดชื่นเลยทีเดียวนะครับส่วนแคลมบิดครับเบียดชนะเลดดิ้งครับ หนึ่งศูนย์ ก็สดชื่นเช่นเดียวกันนะฮะส่วนเชมฟอร์ดกับเฮมอนแฮมตีดนะครับคู่นี้ให้ไปสูงนะครับจบ หนึ่งสอง ก็สดชื่นกันไปนะครับส่วนคู่ที่ห้านะครับยูเนียนซานตาเฟ่กับซาโลเรนโซครับคู่นี้ให้ลองไปที่ซาโลเรนโซครับไม่แพ้แน่นอนก็สดชื่นกันไปนะครับส่วนสกอร์สูงคู่นี้เปิดมาที่ หนึ่งจุดเจ็ด ก็จบ หนึ่งหนึ่ง ก็สดชื่นกันไปนะครับส่วนคู่สุดท้ายคู่นี้อองเซ่กันซาร์นะครับหน้าหน้าบอลไม่มาตามนัดนะครับแต่ว่ากำแพงสูงคู่นี้สดชื่นตั้งแต่ต้องบอกว่าสดชื่นตั้งแต่ครึ่งแรกเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จบ สองหนึ่ง นะครับนะสี่ห้าทีมาเต็มนะครับก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ตามหน้าช่องเมื่อวานไปนะครับส่วนแนวทางวันนี้หกคู่นะครับก่อนที่เราจะไปดูวันนี้นะครับใคร นะครับยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนะก็เราไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับคู่แรกวันนี้ไม่เสียเวลานะฮะ ซึ่งคู่แรกครับเราไปดูกันที่วิมเบิลดันครับเจอกับทางด้านของสตีฟเน็ตนะครับอังกฤษจอห์นโทฟี่เวลาตีหนึ่งนะครับวิมเบิลดันครับวันนี้เล่นในบ้านครับเจอกับทางด้านของสตีฟเน็ตเนี่ยก็ต้องบอกว่าสตีฟเน็ตเป็นทีมหนึ่งที่เพิ่งขยับขึ้นไปจากดิวิชั่นสองไปดิวิชั่นหนึ่งนะครับผลงานที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นดีมากนะครับส่วนทางด้านของสตีฟเน็ตเนี่ยผลงานในบ้านถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขายังเคยเอาสามารถเอาชนะทางด้านของโคเวนที่ทีมจากแชมเปี้ยนชิพในศึกคาราบาวคัพมาได้แล้วด้วยนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้เล่นในบ้านครับประมาทวิมเบิลดันไม่ได้เลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือคู่นี้เวลาเจอกันมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประตูเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝ่ายฉะนั้นแล้วคู่นี้นำให้ไปที่กำแพงสูงเกินเลยครับไม่ต้องคิดเยอะครับมีโอกาสที่จะมีประตูรวมกันถึงสามประตูแน่นอนแล้วก็คู่นี้ติดไปที่ทั้งสูงแรกนะครับแล้วก็สูงเต็มเกมได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะมีประตูเกิดขึ้นตั้งแต่ครึ่งแรกอย่างแน่นอนหนึ่งประตูนะครับฉะนั้นแต่ถ้าให้มองหน้าบอลวันนี้จอยขอแนะนำไปที่วิมเบิลดันเจ้าบ้านครับวันนี้ไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับนะก็ถ้าชอบก็ตามมาได้เลยครับสำหรับคู่แรกวันนี้ฮะส่วนคู่ที่สองครับเราไปดูกันที่บาสลีย์กับกริมสบี้ทาวน์นะครับวันนี้เป็นเกมในบ้านของบาสลีย์ด้วยนะครับแล้วก็เกรดบอลคู่นี้ค่อนข้างห่างชั้นกันพอสมควรนะครับแล้วก็วันนี้บาสลีย์เล่นในบ้านแบบนี้นะครับจะว่าค่อนข้างมีความมั่นใจเลยทีเดียวนะครับซึ่งสองเกมล่าสุดก็เก็บชัยชนะมาทั้งสองเกมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันนี้เล่นในบ้านบวกกับสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์ต่างๆนะครับแล้วก็บวกกับกลุ่มกำลังวันนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของตัวผู้เล่นใช่แล้วคู่นี้ครับบาสลีย์น่าเชียร์ครับหนึ่งประตูไม่น่าจะมีปัญหาอย่างแน่นอนขอแนะนำไปที่บาสลีย์ได้เลยฮะสดชื่นอย่างแน่นอนครับ ส่วนคู่ที่สามครับปิดท้ายจอห์นโทฟี่ครับไปดูกันที่โบลตันวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านของซัลฟอร์ดซิตี้นะครับซึ่งเกรดบอลคู่นี้ค่อนข้างห่างชั้นกันพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นเกมในบ้านของโบลตันแบบนี้จอห์นเชื่อว่าวันนี้โบลตันน่าจะเปิดเกมลุกสู้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ปัญหาตัวผู้เล่นวันนี้นะครับก็ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนฉะนั้นแล้ววันนี้จอห์นบอกว่าโบลตันวันนี้น่าเชียร์ครับหนึ่งประตูน่าจะมีให้ได้เห็นอย่างแน่นอนขอแนะนำไปที่โบลตันได้เลยครับสดชื่นแน่นอนฮะ ส่วนคู่ที่สี่ครับคู่นี้น่าสนใจเลยนะครับเราไปดูกันที่คอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยกันบ้างแล้วกันนะครับวันนี้สคันท็อปนะครับอันดับที่สองเจอกับทางด้านของเซาชิลนะครับผมทีมสมัครเล่นที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าสคันท็อปวันนี้ถ้าเปรียบเทียบศักยภาพชื่อชั้นแล้วเนี่ยเราต้องมองว่าทางด้านของสคันท็อปเนี่ยค่อนข้างเหนือกว่าแล้วก็วันนี้เป็นเกมในบ้านด้วยนะครับซึ่งสถิติในบ้านของสคันท็อปเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวฉะนั้นแล้วคู่นี้ถ้าให้เลือกหน้าบอลขอเชียร์ไปทางด้านของสคันท็อปเจ้าบ้านวันนี้ไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับสดชื่นอย่างแน่นอนครับสคันท็อปวันนี้หนึ่งเม็ดมีแน่นอนครับหนึ่งเม็ด ส่วนคู่ที่ห้าครับเราไปดูกันที่บราซิลซีรีบีกันบ้างนะครับชาเปโคเอนเซ่ครับวันนี้เจอกับทางด้านของกัวรานี่นะครับซึ่งคู่นี้เลทเปิดมาค่อนข้างแปลกเลยทีเดียวทั้งทั้งที่กัวรานี่เนี่ยฟอร์มก็ดีกว่าชื่อชั้นก็ดีกว่านะครับแต่ว่ากระแสเนี่ยเขาให้ทางด้านของชาเปโคเอนเซ่นะครับที่ค่อนข้างเหนือกว่านะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้ขอตามกระแสไปที่เจ้าบ้านชาเปโคเอนเซ่ได้เลยครับนะฮะวันนี้น่าจะเบียดชนะอย่างแน่นอน ส่วนคู่สุดท้ายครับเราไปดูกันที่อาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นสองกันบ้างแล้วกันนะครับเดโปติโวลิสเอสตานะครับวันนี้เจอกับทางด้านของชาคิต้าจูเนียร์นะครับซึ่งคู่นี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับแรงจูงใจวันนี้ทางด้านของอาชาคิต้าจูเนียร์เนี่ยนะครับกำลังต้องการอ่าสามแต้มนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปอ่าเป็นจ่าฝูงนะครับแซงหน้าทางด้านของอินเดเพนเดนเต้ลิวาเดเวียนะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้ถ้าให้เลือกหน้าบอลนะครับหน้าจอขอแนะนำไปที่ผู้มาเยือนอย่างชาคาริสตาจูเนียร์ได้เลยครับวันนี้บุกมาน่าจะเก็บชัยชนะอย่างแน่นอนแล้วก็ฟอร์มตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นไปที่ชาคาริสตาได้เลยครับสดชื่นอย่างแน่นอนฮะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับแนวทางวันนี้หกคู่นะครับนะก็เป็นเพียงแค่แนวทางเฉยๆนะครับที่เหลืออยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับถ้าชอบก็ตามมานะครับถ้าไม่ชอบก็สวนได้ไม่ว่ากันนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับในหมู่บ้านสดชื่นของเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับนะก็ทางเข้าติดต่อในอำเภอหน้าช่องได้เลยนะครับรับประกันความสดชื่นอย่างแน่นอนนะครับที่สำคัญนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับวันนี้ก็ขอทุกท่านเฮงๆรวยๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ